ฉัตรพลอย ส.บุญสวัสดิ์ครับ
วันนี้ข้ามถิ่นมาตะกอยนะครั้งแรกไหมเนี่ย
ครับ ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกนะวันนี้100 120 122เกินเท่าไหร่เกินอยู่
122ครับ .6ครับ
.6นะยังซ้อมอยู่กับท็อปแสงมรกตว่าที่เดิมนะกี่วันรอบนี้
จะซ้อมอยู่ โหเป็นเดือนเลย
วันนี้เจอใครวันนี้เจอ
เจอปานเทพครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่
ไม่เคยนะเราสูงเท่าไหร่
ประมาณ167 168
น้ำหนักของเราเท่าไหร่ไปปล่อย
น้ำหนักประมาณ61ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้26ครับ
ชกมวย300ได้ยังเนี่ย ถึงไหม น่าจะเกินนะล่าสุดไปชกไว้ที่
ไอกองทัพอากาศครับ
วันนั้นเป็นไง แตก
มาโดนศอกแตกแพ้
โดนแตกก่อนนะไล่ไม่ทันวันนั้นร้อยเท่าไหร่
พลิกแพ้ ไล่ 120ครับ120
วันนี้ก็ขึ้นมาหน่อยนะ
ครับ
เวทนี้โอเคไหมมันใหญ่ไปหรือว่ามัน
ก็ต่อยกลางวันครับก็ 120
กลางวันนะแล้วก่อนนั้นอีก2ไฟก็ไปชนะที่
ชนะ
รับเนินมาที่
ฤทธิเดชชนะ แล้วก็ชนะไอ้ที่นั่นที่อ้อมน้อยครับชนะไอ้กันยักษ์
122 นี่ถือว่าครั้งแรกนะ
ครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สองแต่เราส่วนมากจะไม่ค่อยได้ชกกลางวันนะส่วนมากจะ
ก็ชกกลางวันอ้อมน้อยต่อยกันยักษ์
ครั้งหนึ่งแต่วันนี้มาที่นี่ครั้งนะฝีมือนะเรานะ
ครับผม
คู่ต่อสู้เป็นไงเป็นมวยสไตล์ยังไง
เข่า
เข่า ความสูงความยาวน่าจะ
สูงกว่าเขาสูงกว่า
ลอยกว่านิดหน่อยนะมั้ง
เขาสูงกว่าหน่อย
เป็นคนจากจังหวัด
กรุงเทพครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยคู่เอกวันนี้ครับ
วันนี้ช่วยเป็นกำลังใจผมในวันนี้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายสวัสดีครับรับตัวเลย
ผมปานเทพวีเกเกาใหญ่ครับ
วันนี้เจอกับฉัตรพลอยนะ
ครับ
ไม่เคยชกเขาไหม
ย่างครับ
เราน่าจะยาวกว่าหลายเซนบ้างนี้
ครับ
เราซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตไหม
ภูเก็ตครับสินหนุ่มน้อย
ซ้อมมากี่วันรอบนี้เอา
ก็เกือบเดือนนะครับ
เราเป็นมวยเข่าหรือมวยฝีมือหรือว่ายังไง
ก็ครบเครื่องครับได้หมด
ครบเครื่องนะเห็นนะไอ้ฉัตรพลอยเขาเป็นว่าไงวันนี้อาจจะยี่ยวนกวนประสาทหน่อยนะเก็บอาการให้อยู่นะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่ความสูงเรา
175
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ก็ ประมาณ59
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้ก็22
ชกมวยมากี่ร้อยเนี่ย
จำไม่ได้
เกินร้อยแน่นอนนะล่าสุดเป็นไงผลงาน
ไปชนะฉลามขาวพีเค
ที่ไหน
ที่วัน
ที่วันแล้วก่อนนั้นนะอีก2ไฟต์
ก็ต่อยวัน
วันหมดเลย
3 ไฟหลัง
อันนี้กลับมา5
วัน
ยกในรอบน่าจะสัก
ครับ
3-4 เดือนได้มั้ง
ได้
ร่างกายเป็นไงมั้ง5 ยกนี่
ก็ สลับกันนะต่อยวันด้วยต่อย5 ยกด้วย
ไม่มีปัญหาไปหาประสบการณ์ที่วันมานะ
ครับ
เราเป็นคนจากจังหวัด
กระบี่ครับ
วางแผนยังไงวันนี้เจอฉัตรพลอย
ก็ไม่ประมาทพี่เขา
ไม่ประมาณนะค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆไปนะ
ค่อยๆไป
อย่าไปลองแข้งกันนะ
ครับ
คว้าไปครับเชียร์หน่อยนี่
ก็ฝากแฟนคลับ FC ปานเทพและก็ FC ค่ายสิทธิ์หนุ่มน้อยครับช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ตอนนี้เกินอยู่.6
.5
8.5 โอเคผมว่าน้องชายโชคดีครับเสื้อ เดี๋ยวจะหายนะ <laughs> นี่แค่มาเท